รักติดจรวดจะเป็นรักที่ยืนยาวหรือไม่ น้องๆลงความเห็นว่า ยืนยาว 19.50% ไม่ยืนยาว 80.50% ผลโหวตชนะขาดลอยแบบนี้ เลิฟติวเตอร์จะว่ายังไงล่ะครับ
อยากจะเตือนน้องๆไว้อย่างนี้ครับว่า เราอย่าหลงใน Data อย่าหลงในข้อมูลจนกระทั่งเป็นทาสของข้อมูล สมมุติเราเชื่อโซเชียลมีเดีย สมมุติเราเชื่อเพื่อน เพื่อนบอกว่าเองเดินไปตรงนี้เองตกเหวตาย เราอาจจะไม่ตกเหวตายก็ได้ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเดินไปทางนั้นแล้วอ้อมเหวไปใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสติสัมปชัญญะที่ทำไมพวกเราจะต้องเข้าเรียนหนังสือเพราะไม่งั้นเราจะเชื่อโซเชียลมีเดียไปหมดเชื่อเพื่อนไปหมดส่งอะไรมายังไม่ทันวิเคราะห์วิจารณ์เลยไม่ได้พิจารณาเลยเชื่อไปแล้วใช่ไหมครับน้องๆที่อยากจะฝากพวกเราก็คืออย่าเชื่อถ้ายังไม่ได้พิสูจน์อย่าเชื่อถ้าเรายังไม่ได้เห็นด้วยตาหรือได้ยินอย่าเชื่อถ้าเราไม่ได้ลองทำเรายกตัวอย่างเข้ามาเรื่องเราเลยเขาบอกว่าเนี่ยถ้ารักง่ายต้องหน่ายเร็ว ซึ่งเราพูดตามทฤษฎีก็มีความเป็นจริงบ้าง ว่าของอะไรซึ่งได้มาง่ายเราก็ไม่ค่อยจะรักษามากเพราะไม่ค่อยมีคุณค่าใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเกิดเรามองเห็นคุณค่าของที่เราได้มาง่ายๆว่าอันนี้เป็นเพราะบุญวาสนาที่เราได้มาล่ะถ้าเกิดเราได้ใครสักคนมาเป็นคู่ของเราหรือได้อะไรมาเราอาจจะได้มาง่ายๆแต่เรามองเห็นคุณค่าคนที่เราได้มาแล้วเราใช้คุณค่าอันนั้นแล้วเรามองเห็นความดีอันนั้นแล้วเราอยู่ร่วมกันสร้างบุญกุศลกันไปเรื่อยๆของที่ได้มาง่ายๆมันก็จะมีคุณค่าขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับน้อง ถ้าใช่แล้วเราจะทิ้งไหม ไม่ทุกวันนี้ถึงคุณจะได้ง่ายหรือคุณจะได้ยากแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นคุณค่าของกันและกันคุณก็เลิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณได้มาไม่ว่าจะง่ายหรือไม่ง่ายแต่ถ้าคุณมองเห็นคุณค่าของกันและกันคุณก็ไม่เลิกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะรักแล้วมันจะต้องเลิกถึงรักได้ง่ายแต่เห็นคุณค่าก็อยู่ได้นาน นะจำไว้ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วเกิดความรักแล้วเกิดว่ามันได้มาง่ายๆอาจจะโชคช่วยหรือบุญพาวาสนามาหรือพระพรหมส่งมาให้แล้วเรามองเห็นความดีของคนคนนั้นที่ได้มาแล้วเราพยายามหมั่นสร้างสมบุญกุศลซึ่งกันและกันรักที่คุณได้ง่ายก็จะไม่หน่ายเร็วใช่ไหมครับ นะครับอยากฝากไว้แค่นี้แหละว่าอย่าทำให้ตัวเองคิดไปก่อนว่าแบบนี้แล้วต้องเป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบนั้นเราก็จะไม่สู้เลยใช่ไหมครับลูกๆนะครับอย่าลืมครับถึงจะรักง่ายไม่จำเป็นจะต้องหน่ายเร็วครับ